นี่เป็นห้องสำหรับเตรียมตัวไปสิงคโปร์ น้องล่างก็ได้มั้งเนี่ย นี่คืออะไร ขึ้นไปอีกเหรอ โอ้ ที่แบบ โอ้ เพื่อ มีแค่นี้
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ตึกเนี้ยคือ3ชั้นด้วย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มีแค่นี้ ห้องน้ำอยู่นู่น ลงบันไดไป นี่ ลงบันไดไป อีก3ชั้น เพื่อจะกลับมา อะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นห้องรับรอง
มีคนอยู่